อย่ามองผิดนะ มองเขียวๆไว้นะ อย่ามองม่วงๆนะ
ได้ ทำไม
ม่วงๆนะเสียแล้ว
หมายถึงเสียอะไร
เขียวๆเนี่ยสุกม่วงๆเนี่ยเสียคือหมายถึงว่ากินไม่ได้อีม่วงๆมีคนกินเยอะแล้วอีม่วงๆอ่ะ
อ๋อ งั้นนะ <laughs> นี่ก็ไม่รู้ดีแต่ก็เสียหายหมดไปพูดจาแบบนั้น ไปขนุนนับเลยแล้วก็เข้าไปพร้อมกันเดี๋ยวเรานับก่อนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม
สาม อะไรเรา
ตื่นเต้นขนุนนับไปแล้วกัน
หนึ่งสองสามอ่ะซ้ำซ้ำซ้ำหนึ่งสองสามอ่ะซ้ำซ้ำซ้ำทำไมไม่นับให้มันเสีย
จะได้เข้าไปไหมเนี่ยขนุน
มันติดเพลงเนี่ย
โอ้โหเล่นตลอดเลยอ่ะ
เสียใหม่
เดี๋ยวนับเอง หวาน หวาน หวานเดือนปี จะเข้าไปไหม
จ้า เต้นเฉยๆทำไมโดนต้นตีนได้
หนึ่งสองสาม ถวายบังคมพระยะค่ะ องค์กษัตริย์ศรีรัตนา
เสียวสา มาแล้ว
โอ้โห
เอาละลูกอัศนัยลูกพ่อ
และใส่ชุดเหมือนกันเลยดูดิ
นิมิตฝันเห็นมาใส่สีดำ
พ่ออนุญาตให้เจ้า เงยหน้าขึ้นได้ลูก